ครับและตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านของผู้ใหญ่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
นะครับวัชรินทร์ทองคำที่ยืนอยู่ตรงนี้คือเล้าหมู
แก็บลำ
อืม
เลี้ยงเลี้ยงแม่พันธุ์
เลี้ยงแม่พันธุ์
แม่แม่พันธุ์สุกร
อ๋ออย่างนี้ลงทุนเยอะไหม
ตรงนี้ไม่ต้องลงทุนมากครับเพราะว่าเราอาหารมันจะง่ายๆน้ำก๋วยเตี๋ยวน้ำแกงอะไรจากที่เราเหลือๆกับผสมลำแล้วก็ผักบุ้งหลังบ้าน
ครับ อืม อืม
กินง่ายครับแม่พันธุ์
กินง่าย
ครับ
แล้วลูกนี่คือออกมาเยอะเลย
ลูกนี่ก็จะจะตัวหนึ่ง
คอกหนึ่งสิบกี่ตัวฮะ
ป้าหลักสิบครับ
คอกหนึ่งหลักสิบตัวเลยเหรอ
ครับสิบตัวถ้าแม่พันธุ์มันดีๆมันก็จะประมาณสิบสามสิบสี่
อืม อะไรนี้รายได้เรา
ก็คิดเป็นตัวตัวละแปดร้อยเก้าร้อยตอนนี้
จากหมู ประมาณ แปดร้อยเก้าร้อย
ถ้าเมื่อสักสองปีที่แล้วมันก็จะตัวละพันสอง
อืม
นี่มันลดลงมาเลยประมาณแปดร้อยตัวละแปด
อย่างนี้มีแม่พันธุ์อยู่กี่ตัวของเรา
ก็ผมตอนนี้ผมจะเหลืออยู่สามตัว ผมกำลังเพาะขึ้นมาอีก เพราะแม่พันธุ์มันต้องถ่ายเรื่อยๆครับพอลูกมันแก่ตัวเราก็ต้องถ่าย
อืม แล้วเราไปเอาพ่อพันธุ์จาก
พ่อพันธุ์มีเยอะครับ
อ๋อ
ถ้างั้นเราก็เรียกเขามาก็
ก็สลับกัน
สลับกัน
วนกันไปวนกันมา
ครับ
ในกลุ่มด้วย
อืมแล้วนี่ก็อบตก็มีส่วนช่วย
ก็อบตก็จะนี่นะจัดการไปอบรมศึกษาดูงานมาก็อบตเนี่ยจะนำทีมไป ของท่านนายกเกษม
อ๋อ ก็ว่ากันไป
แล้วเราก็เอาความรู้มาทำ
อืม
มาใช้
มาใช้
ในการประกอบอาชีพ
นี่ตอนนี้ ตอนนี้ก็น้ำท่วมไปเยอะแล้ว
ค่ะ
ก็เหลือแต่หมู
ครับ
เป็ดไก่นี้กำลังรออยู่
เหลือแต่หมด
ครับ
ยังไม่มา ปลา
จะเป็นรุ่นๆนะคะที่จะจะมาส่งเสริม
จะเป็นรุ่นๆ พอมันหมดรุ่นไปก็เดี๋ยวเข้ามามีต่อยอดมาอีก
ครับ
ค่ะ
พอช่วงนี้ช่วงนี้หมดรุ่น
แล้วบ่อบ่อปลาบ่อปลาดุกก็หมด
บ่อปลาดุกก็ ฝนไม่ลงก็เลยต้องสต็อปไว้ก่อน
อ่าก็รอฝนอีก
รอฝนหน่อย
นะครับก็น่าสงสารนะครับห้วยชัน แล้ง แต่การเลี้ยงหมูนี่ก็ยังได้ประโยชน์อีกอย่างหนึ่ง
ได้ประโยชน์ครับหมู
ก็คือ เอ่อขี้หมู
ขี้หมู
เราสามารถเอาไปทำเป็นแก๊ส
แก๊ส
ชีวภาพได้
ครับ
ใช่ไหมฮะเอาไว้ใช้ในครัวเรือน
ผมจะใช้ทำเป็นแก๊สเอาไปหุงต้มไปแกงได้
เอาไว้หุงต้มภายในครัวเรือนเป็นไงใช้ดีไหม
ก็ สองปีมานี้ผมไม่ได้ใช้แก๊สของทางตลาดเลยผมจะใช้ แก๊สเนี่ยชีวภาพเนี่ยครับ
ก็พอเพียงแล้ว
ก็พอเพียงครับในครัวเรือน
ครับงั้นเราไปดูที่
ครับ
ที่เก็บแก๊สดีกว่า
ครับเดี๋ยวผมจะจะจะให้ต่อยอดตรงนี้ขอให้ชาวบ้านได้ใช้กันทุกๆไป
นะครับ อ๋อ
มันมีพลังงานจังหวัดสนับสนุนมาตัวนี้มันก็ยังไม่แรงเท่าตัวนี้
ก็ดี อ๋อหมายถึงว่า
ตัวนี้จะดีกว่า
โครงการส่งเสริมการใช้ก๊าซชีวภาพจากมูลสัตว์และขยะอินทรีย์ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับผมครับ
อันที่เห็นอยู่ถังสามถังนั้นก็คือ
ทางก๊าซก๊าซชีวภาพครับ
ที่ได้รับการสนับสนุนมา
ครับจากพลังงานจังหวัดครับ
พลังงานจังหวัด
อืม ก็ยังไม่ไม่แรงพอ
ก็มันก็ใช้ได้ครับอย่างอย่างเช่นบ้านข้างเคียงเขาก็ใช้กันแต่ผมชอบใช้ตัวนี้ผมก็ใช้อันนี้
ครับ อ๋ออันนี้คือของ
เพราะอันนี้มันจะแรงกว่า
ของผู้ช่วยเอง
ครับผมอันนี้อันนี้ผมทำ
อืม อันนี้คือทำมาจากมูลขี้หมูหมดเลย
ขี้หมูใส่ลงไป
อย่างเดียวเลย
อย่างเดียวเลยครับเพราะผมเลี้ยงหมูหลายตัวผมก็จะใช้ขี้หมูลงนี่
อ๋อ คือใส่จากนี่เลย
ครับ ครับเรื่องกลิ่นมันก็จะเบาไปด้วยครับ
อ๋อ
ถ้าไม่งั้นถ้าเกิดเลี้ยงหมูเยอะๆเงี้ยกลิ่นมันจะมากแต่ถ้าเรามาใส่นี้แล้ว
ครับ
มันจะลดเรื่องกลิ่นไปเลย
ลดเรื่องกลิ่นไปด้วยแล้วเรายังใช้ประโยชน์จากก๊าซมาด้วยนะฮะ
ครับ เราอยู่ในกลางชุมชน ครับผม
และนอกเหนือจากนั้นเวลาพอ พอหมดแล้วเนี่ย
ก็เติมได้เรื่อยๆอาทิตย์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 นึงก็เติมทีนึงครับเติมถังสีนึงถังสี
ครับ และที่มันที่มันอยู่ข้างในที่เราไม่ได้ใช้แล้วยังทำปุ๋ยได้อีก
เดี๋ยวมันจะไปออกด้านโน้นมันก็จะบอกเป็นปุ๋ยแล้วก็เราก็ตักไปตากแดดแล้วก็ไปทำปุ๋ยส่งไปตาม ตามสวน
ต่างจังหวัดได้สวนได้อะไรได้ก็คือได้ประโยชน์ครบหมดเลย
เอาไปสวนได้ ครับ ครับก็ได้เป็นแบบหมุนเวียนได้ครับ ครับ
แต่ถ้าอย่างนี้คือเติมทุกวัน
อย่างนั้นต้องทีทีหน่อยครับอาทิตย์อาทิตย์ละสองสามครั้ง
แต่ถ้าอย่างนี้ แต่ถ้าอย่างนี้ไม่ต้อง
อันนี้อาทิตย์นึงใช้ได้เป็นอาทิตย์นะครับครับ
อาทิตย์เดียว ได้ไปอาทิตย์เลย
ครับได้เป็นอาทิตย์ถังสี่นึงก็ได้เป็นอาทิตย์นะครับ
อืม
เพราะมันจะแรงเพราะตัวนี้เราจะใส่เริ่มต้นแล้วเราใส่เยอะอยู่แล้ว นี่มันจะ อาทิตย์เราก็เติมทีมันก็จะ
แล้วนี่บ้านคนอื่นก็มีแบบผู้ใหญ่ปะแบบผู้ช่วยปะ
ตรงนี้ผม ยังยังไม่มีครับตรงนี้ผมผมนำนำทดลองใช้ดูก่อนนำร่องดูก่อน
ทดลองใช้ดูก่อน
ครับ
อืม
ก็เห็นดีแล้วก็เดี๋ยวก็จะถ่ายทอดกันต่อไป
ครับท่านผู้ชมครับตรงนี้คือบ้านของผู้ช่วยนะครับซึ่ง ยังไม่ใช่ที่บอกว่าสองไร่
ครับตรงนี้
เดี๋ยวเราจะไปดูสองไร่กัน
ตรงนี้ทำในบ้านครับตรงนี้ทำในบ้าน
ไอ้นี่คือ ทำเอาไว้ในบ้านเฉยๆ
ในบ้านเลยครับ
นี่แค่ในบ้านนะครับ
ครับทำในบ้าน
นี่ถ้าเกิดฝนลงดีๆในพืชสวนครัวคงจะเต็มไปแล้ว
ก็รั้วรั้วผมนี่จะกินได้หมดครับรั้วนะ
รั้วบริเวณนี้นะฮะ คือรั้วกินได้กันเลย
รั้วกินได้ครับของผมจะรั้วกินได้
ฮะ แต่ตอนนี้แล้งหน่อย
ตอนนี้ก็เนี่ยเดี๋ยวฝนลงแล้วก็จะเขียวครับพอได้
ยังพอมีบ้าง อ่ะรอฝนอย่างเดียวเลยครับงั้นเราไปดูไร่ของผู้ช่วยกันดีกว่าครับ
ครับ ครับผม
ไปทางนี้ฮะ
ครับทางนี้ครับ
อ่ะนี่คือเนื้อที่สองไร่ของผู้ช่วย
ครับผม
จากนี่ไปยันกอไผ่โน่น
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับผม
แล้วเป็นไงทั้งสองไร่เนี่ย
ก็แบ่งแบ่งออกเป็นส่วนๆคือด้านโน้นผมก็จะทำเป็นส่วนผสม ตรงนี้หนึ่งงานกว่าๆก็ขุดเป็นบ่อปลา
อันนี้คือบ่อปลา
คือบ่อปลา
เลี้ยงปลาอะไรบ้างฮะ
ปลาตอนนี้ผมเลี้ยงปลาเยอะครับปลาปลาดุกปลาช่อนและปลานิลปลาหมอจะอยู่ในนี้ คือเลี้ยงผสมปลาผสม
นี่ยังมีเหลืออยู่
ยังอยู่ครับเพราะยังไม่ได้ขาย
ยังอยู่ แต่น้ำเวลาถ้ามันแห้งแล้งเนี่ยมันจะขอดเลยไหม
ก็ที่นี่มัน
หรือว่าประมาณนี้
มันก็จะลดลงไปอีกสักหน่อยหนึ่งมันก็จะอยู่ประมาณสักเม็ดหนึ่งเหลือจะประมาณเม็ด
ก็เรียกได้ว่าปลาก็ยังอยู่ได้
ก็ยังอยู่ได้ครับ
อืม
ตอนนี้เราใส่น้ำจากคลองข้างๆคลองชลสาธารณะ
ครับ ส่วนคลองสาธารณะนี้ท่านผู้ชมครับตรงนี้คือสิงห์บุรี
ใช่ค่ะ
สิงห์บุรีครับ
แต่ถ้าข้ามคลองนี้ไปเนี่ย
ชัยนาทครับ
เป็นชัยนาท
ชัยนาท
ครับ
ค่ะตำบลโพงาม
ครับ
แค่คลองเส้นเดียวเนี่ยนะ
คลองกั้นอยู่ครับ
ใช่
คนละจังหวัดเลย
คนละจังหวัดเลยครับ
จังหวัด
อ๋อถ้าฝั่งโน้นข้ามมาก็เป็นสิงห์บุรี
คำคำนี้สิงห์บุรี
ฝั่งเราข้ามไปก็เป็นชัยนาท
ครับผม มันเป็นเขตรอยต่อตำบลห้วยชันเนี่ยจะมีปัญหาหลายๆด้านเท่าที่ผมอยู่ในฝ่ายปกครองก็
ครับ
คือเรื่องปัญหายาเสพติดนี่เนี่ยมัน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 ยากคือว่าฝั่งโน้นเป็นสันฝั่งนี้เป็นอินบุรีสิงห์บุรีมันเป็นรอยต่อครับ
อ
คือคนืพวกพ่อค้ายาเนี่ยมันจะโดดไปโดดมาได้ตลอด
ม อ๋อคือข้ามคลองไปว่างั้นเถอะ
มันจะเหนื่อย ครับเจ้าหน้าที่จะเหนื่อยมากครับ
ขึ้นอยู่กับพื้นที่ปกครองด้วยไงคะในการดำเนิน
อ๋อ
ครับ
เอางั้นไอ้นั่นก็เป็นหน้าที่ของตำรวจเขาละ
เป็นที่ที่ ครับ ครับ
เนาะ
เออเออเล่าฝากตัว
แต่เกษตรกรเรานี่มีข้ามไปข้ามมากันบ้างไหมเนี่ย
ก็มีครับ
ก็มีข้ามในเรื่องของ
ข้ามไปขโมยกล้วยเขาไง
อ๋อ
อ๋ออย่างนั้นไม่มีครับที่นี่จะ
ยังไม่
อ๋อ
ไม่มีการลักกันครับ
ค่ะ
ดีครับประชาชนเขาไม่ค่อยลักช่วยเหลือกันครับ
อืม อ๋อแต่ก็ช่วยเหลือกัน แล้วคิดว่าพื้นที่ของเราเนี่ยห้วยชันเนี่ยกับฝั่งโน้นเนี่ย ดินเป็นไงเหมือนกันไหมหรือว่าไม่เหมือนของเขาดีกว่าเราไหม
ใกล้เคียงกันครับเพราะพื้นที่มันติดกันน่าจะใกล้เคียงกันการทำเกษตร
เวลาเราแล้งเขาก็แล้งเหมือนกัน
เหมือนกันครับ
เหมือนกันค่ะเพราะว่าใช้น้ำ
อ๋อ
เพราะพื้นที่ติดกัน
คลองเส้นเดียวกัน
ครับ
ครับ โอ้แล้วของเขาทำเหมือนเราไหมฮะ
ก็ส่วนใหญ่เขาก็จะมีเหมือนเหมือนกันนะครับเขาจะเป็นเกษตรกร
เกษตรกรส่วนใหญ่ชาวนาค่ะจะเป็นชาวนา
ชาวนา
อ๋อเขาปลูกข้าว
ครับปลูก
ใช่
อ่ะแล้วของเราอ่ะ
ข้าวทำสวนก็มี
ของเราในโซนนี้
คืออย่างอย่างอย่างโซนของผมเนี่ยอย่างอย่างหมู่ผมเนี่ยชาวนาจะน้อยชาวนาจะมีอยู่ประมาณสิบสิบเอ็ดรายสิบกว่าสิบเอ็ดราย
อืม อืม
นอกนั้นก็จะเป็นอาชีพรับจ้างทำสวนเลี้ยงสัตว์อะไรเงี้ย
ครับแล้วเคยคิดที่จะไปดูแถวสุพรรณไหม
ก็
สุพรรณนี่เขาปลูกข้าวบน ผักตบ
นะฮะอ้าวก็อย่างนี้ก็น่าสนใจ
อ่ะ อบตรีบอบตรีบติดต่อ
<laughs> เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้อบต
ดูดูอยู่
ไปเลยนะ
ครับ
ใช่ค่ะดูดู
คือสุพรรณเนี่ยเขาเอาข้าวเนี่ยมาเป็นกาฝาก
อ๋อ
แล้วก็ปลูกเนี่ยเป็นนาข้าวเลย อ่าเริ่มสนใจสิ
อ่ามันก็มันก็น่าจะได้
อ่างั้นบอกอบตไปเลยแล้วไปดูงานซะ
ค่ะ
ของอำเภออะไรครับสุพรรณ
อำเภออะไรนะจำไม่ได้ลอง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 สืบหาดูนะครับ จะอยู่น่าจะเป็นแถวบางปะม้าหรืออะไรนี่แหละ
อ๋อ
เออ
เออน่าสนใจน่าสนใจ
ลองดูนะครับคือเขาปลูกข้าวได้เนี่ยปลูกบนยอดผักตบเนี่ย
อ๋อ
ทำเป็นกาฝาก
ครับ
แล้วเราก็เลี้ยงปลาได้ปลาไม่เสีย
ใช่ใช่ ใช่
แถมมีข้าวด้วย
เอ๊น่าสนใจครับ
อ้าวผู้ช่วยลองดูแล้วกัน
<laughs> ครับน่าสนใจครับ
เดี๋ยวเราเดินไปดูทางโน้นก่อนดีกว่า
ครับครับ
ทางโน้นมีปลูกเป็นสวนผสมผสาน
ก็จะผสมครับก็ช่วงนี้ก็
ใช่ไหมฮะ จะมีจะมีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีกล้วยมะม่วงมะพร้าวอะไรอยู่ในเนื้อที่เดียวกันนะครับ
อ๋อ
มีหลากหลาย
ตรงนี้กี่งานฮะเนี่ย
ตรงนี้ก็ประมาณงานกว่าๆครับ
ประมาณงานกว่าแต่ฝั่งโน้นก็คือปลูกเต็มหมดเลย
ใส่กล้วยคือกล้วยนี่ที่แน่ๆขายได้แน่นอนเลยครับกล้วยนี่หมุนได้เลย
กล้วยนี่หกเดือนก็ได้กินละ
ครับได้เลย
ใช่ไหมส่วนใหญ่เป็นกล้วยน้ำว้า
พวกครับน้ำกล้วยน้ำว้าขาวครับผมจะปลูกกล้วย
พันธุ์อะไรนะฮะ
กล้วยน้ำว้าขาวครับพันธุ์น้ำว้าขาว
กล้วยน้ำว้าขาว
ครับ
เป็นพันธุ์ของที่นี่เหรอ
ก็พันธุ์พื้นพื้นบ้านเราเนี่ยแหละครับ
อ๋อเหรอครับ
มันทนทนดีพวกนี้มันทนแรงดีครับ
อ๋อ อืมที่สุพรรณก็มีอยู่นะ
ครับ
นี่สุพรรณอีกแล้วมีอยู่พันหนึ่งนะ
สุพรรณ สุพรรณเขาก็ดัง
กล้วยกาบขาว
อ๋อ
เออเขาจะเป็นสินค้าโอทอปขึ้นชื่อคือเขามาทำเป็นกล้วยฉาบอะไรเงี้ย
อ๋อ
ครับ
แล้ว
แปรรูปด้วย
ใช่แปรรูปด้วยแล้วสวย กล้วยกาบขาว
ครับ
แล้วใบนี่จะไม่แตก ใบยังสวยเลยแล้วโอ้โหใหญ่มากฮะ ลองไปแล้วจะได้ทีเดียวได้หลายอย่างเลย
<laughs> ครับ
เนาะ
ครับ
ลองลองให้อบตส่งไปดูงานหน่อย
ได้ครับได้
เผื่อจะได้อะไรมาแถวนี้อีกเยอะ
วางแผนไว้ว่าตรงนี้จะทำเป็นสวนผัก
อืม
ถ้าฝนลงนี้ก็จะทำนะครับ
อืม
พอดีมาถ่ายทำเร็วไปหน่อย <laughs> เลยยังไม่เห็นรูปตรงนี้
ก็เลยไม่ได้เห็น
<laughs> ครับผม
อืม
เขาวางแผนไว้ว่าตรงนี้จะจะทำเป็นสวนผักเลยครับเพราะว่า
นี่พันธุ์อะไรแล้วเนี่ย
อันนี้ก็ เขียวเสวยครับเสวยพันธุ์ใหญ่ครับ
เขียวเสวย นี่เริ่มมาแล้วเนี่ยเชอรี่ มีมะพร้าวมีมะม่วง
ครับ
แล้วมีอะไรอีก
ก็
แต่ที่แน่ๆเนี่ยกล้วยแน่นอน
ครับกล้วย
ปลูกง่ายได้ไว
มะนาวมีมะนาวด้วยปลูกมันมันหลายอย่างครับปลูกโบพวกนี้พวกเราปลูกไว้ตาม ปากกล้วยมันจะได้ได้ร่มบ้างได้แดดบ้างอะไรนี้
และปุ๋ยดีด้วย
ครับมันจะได้ปุ๋ย
อืม เนี่ยฮะบางแห่งเขาก็จะมีกล้วยอยู่เป็นอยู่ระหว่างร่อง
ครับ อันนี้
ถ้าเกิดทำร่องสวนร่องผักนะฮะเขาจะอยู่ระหว่างร่อง
ครับ ครับ
อยู่ระหว่างร่องแล้วก็จะขุดร่องเนี่ยแล้วก็ดึงน้ำอย่างสมมติผู้ใหญ่มีอย่างเงี้ย
ครับ
ผู้ช่วยมีอย่างเงี้ยก็ดึงน้ำจากโน่นมา
ครับ ครับ
ให้เข้ามาในร่องเนี่ยแล้วจะปลูกกล้วยอยู่ระหว่างร่อง
ครับ
แล้วข้างบนก็จะเป็นผักอุ้ยงามเชียว
เนี่ยนี่นี่ผม จะผมจะใส่มะม่วงไว้ ม่วงยาวไปเลย
อ๋อให้เป็นมะม่วงยาวไปโน่นเลย
ไผ่ ครับเป็นมะม่วง
นี่เนื้อที่ยังเหลือตั้งเยอะ
ครับยังว่างยังยังใส่ได้เยอะพอดีช่วงนี้มัน
แต่ที่แน่ๆตอนนี้นะ
ฝนไม่ลงก็เลย ครับกำลังปรับปรุงครับ
มะนาวแพง
ใช่
นี่ทำสวนมะนาวนี่รวยแล้วเนี่ย
ลงไปหลายต้นแล้วพอดีมันตายช่วงนั้น เพราะ
<laughs>
เวลาเราบางทีเราไม่ได้มาดูแลงานฝ่ายปกครองมันเยอะช่วงนี้ก็เลยเข้าไปมันทำงานหลายด้านนะครับ
อืม ทำงานหลายด้าน เอาเงินไปเก็บไว้ไหนหมดเนี่ย
<laughs> เลี้ยงลูก
เลี้ยงลูก
ส่วนใหญ่เป็นจิตอาสาด้วยค่ะที่ผู้ช่วยได้ทำ
ก็เจียสาก็อบตตอนนี้ก็ไปอยู่ช่วยเกี่ยวกับ รถพยาบาลกู้ชีพของตำบล
หน่วยกู้ชีพ
อ๋อก็ดีครับดี
ครับมันมันไม่ได้อยู่กับสวนอย่างเดียวที่ให้แฟนดูมั่งอะไร
โอ้ยดีจังเลย
เพราะผมจะส่วนใหญ่ผมจะไปอยู่แบบงานหลักๆของเกี่ยวกับ ปกครองอะไรนะครับ
ช่วยเหลือนะครับอืมก็ดีครับ อ่ะนี่เราก็ไม่ต้องไปเดินแล้วนะ
ครับ
ตรงนั้นจะเป็นป่าไผ่
ครับ
ก็จะไม่มีอะไรจะมีที่ว่างซึ่งผู้ใหญ่บอกจะลงมะม่วงใช่ไหม
ครับลง จะลงมะม่วงหมดเลยครับจะจะลงมะม่วงใส่ไว้ในปากกล้วยนะครับ
น้ำดอกมงดอกไม้อะไรก็ว่ากันไป
ครับ
อืมแต่อากาศวันนี้ค่อนข้างแรงมากครับ <laughs> แล้วก็แรงมากด้วยที่นี่นะครับอ่ะเอาละครับวันนี้ก็เดินมาดูสวนของผู้ช่วยเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไปดูที่บ้านเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะครับก็ต้องขอขอบคุณผู้ช่วยมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับขอบคุณอบตด้วยนะครับ อ่ะวันนี้เราก็หมดเวลาพอดีที่จะมาเที่ยวสวนของผู้ช่วยกันเอาไว้มีโอกาสเราจะมาดูกันใหม่หวังว่าที่นี่คงจะมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นกว่านี้ถ้าน้ำไม่ท่วมนะครับ
ครับ
พักกันครู่เดียวครับเดี๋ยวไปเจอกันในช่วงสภาชวนชิมครับ